สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการแฉกระจายค่ะ
นี่หล่อนสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะนี่หล่อน
แหมวันนี้นิ่งนะ ทำไมคะ
หล่อนรู้จักวางตัวให้เป็นกุลสตรีสมเป็นผู้สูงผู้อะไรนะ
ผู้สูงวัย
ปากละเนี่ย
คุณพี่คุณน้องวางตัวเป็นกุลสตรีแล้วกุลสตรี
นี่ถ้าหล่อนเป็นกุลถ้าหล่อนเป็นกุลสตรีเนี่ยนะคะกุลสตรีเหรอคะคุณน้องขา
คุณลสตรีคู่กับดอกไม้
แหมตายตายนี่กลัวเขาจะไม่รู้หรือว่าดอกเนี่ย
อยากให้รู้ดอกแดง
แหม แหมดอกสักใหญ่โตเลย
ก็คุณหน้าหน้าคุณน้องใหญ่ก็ต้องดอกใหญ่นิดนึงมาต้อนรับกัน
อ๋อ นี่
ค่ะ
นี่หล่อนหล่อนไปติดสินบนอีพวกห้องห้อง ซี ไอ ไว้แล้วใช่ไหมเนี่ยห้องอะไรนะมันชื่อห้องอะไรนะเนี่ย
ติดอะไรคะ เอ็ม ซี อาร์
เอ็ม ซีอาร์หล่อนนี่ไปติดสินบนห้อง
อ่า
เอ็ม ซี อาร์ อีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
ไม่ได้ติดก็
แหม
เอ็ม จี อาร์ กับ เอช ซี อาร์ ก็คุณน้องหมดละ
อ๋อ
เพื่อนคุณน้อง
ตายตายชนีจริงๆเลยเนี่ย
เพื่อนอ่ะ
นี่
ทำไมวันนี้นิ่งจังเลยเปิดรายการมา
ก็ไม่ได้หรอกค่ะคุณน้องขาเดี๋ยวอีนางติ่งเนี่ยนะคะอีนางมันรี่เนี่ยนะคะเดี๋ยวมันจะไปตัดต่อท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวมันจะไปตัดต่อว่าน้องมันแดงเนี่ยนะคะเป็นเสือสิงกระทิงแรด
ทำไมคะ ติ่งอะไรคะ ปกติติ่งนี่มันอยู่ที่ไหนของร่างกายมนุษย์
ติ่งไงคะคุณน้องขามันไปเป็นติ่งติ่งที่เราไว้เหยียบกระทืบเนี่ยแหละค่ะนางติ่งเนี่ยนางมันรี่เนี่ยคือไปตัดต่อภาพอ่ะคุณน้องเป็นรองของ
อ๋อ ค่ะ อ่าเพื่อที่จะแบบว่านายกว่างั้นเถอะแหม
เออคือนี่คุณจะว่าคุณจะวิพากษ์วิจารณ์ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะก็ช่วยวิพากษ์วิจารณ์ให้มันสมกับเป็นรองโฆษกของพรรคประชาธิปัตย์หน่อยนี่เอามาให้ดูอีกแล้วค่ะท่านผู้ชมมัน่เขียนว่าอะไรครับ
ค่ะ ใช่ค่ะนี จุดชมเสือสิงห์กระทิงอืม
ฮะ เสือสิงห์คุณพี่พูดเองเลยนะคะคือไม่ได้ไม่ได้ขอประทานโทษท่านนายกนะคะคือไม่ได้ว่าท่านนายกนะคะแต่ว่าคือเวลาพูดเสือสิงห์กระทิงแรดและนางติ่งเนี่ยมันเอารูปท่านนายกเนี่ยมา
ค่ะ ค่ะ อ่า ไปปิด
มาปิดไว้ตรงคำว่าแรด
อ่า
นี่พูดน้องขา
อย่าทำว่าอย่าทำเหมือนกับว่าคนอื่นโง
โง่เออ
่ ที่จะดูแล้วไม่รู้จุดประสงค์ว่าคุณต้องการอะไร
เออคุณน้องขาคุณน้องเมื่อวานนี้คุณพี่ให้นางนัทนะคะนิยามคำว่าแรดค่ะคุณน้องลองนิยามคำว่าผู้หญิงถ้าถ้าแบบถ้าขอประทานโทษคุณลุงไพและคุณป้าจะเป่านะคะ
ฮะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ถ้าถ้าถ้าผู้หญิงแรดเนี่ยค่ะจะต้องมีพฤติกรรมยังไงบ้างคะคุณน้องขา
ก็คล้ายๆคนที่ทำรูปนี้ <laughs> อย่างเงี้ยก็เรียกว่าอะไร
เออคือใช่ไหม
คือแบบว่าไม่มีกิริยามารยาทไม่มีแบบเขาเรียกว่าไม่รู้จักวางตัว
เออ
ไม่รู้จักกาลเทศะไม่รู้จักพูดพูดจาหยาบคาย
เออ
ทำตัวแบบว่าไร้คุณค่า
คือใช่คุณน้องคือคือคนที่จะคิดเรื่องไปด่าคนอื่นว่าเป็นแรดขอประทานโทษนะคะตัวเองมันก็ต้องมีจิตใจที่มันคิดไปในทางต่ำๆอ๋อ
อ่า ค่ะ ถ้าคิดแต่เรื่องแรดได้ อ่าแสดงว่าตัวเองก็ต้องอืมเหมือนกัน
ใช่ไหมครับคุณน้องคือคือท่านนายกเนี่ยท่านก็มีสามีเป็นตัวเป็นตนมีลูกท่านแล้ววันวันหนึ่งท่านทำแต่งงานท่านจะมีเวลาไป
ค่ะ ถูก ใช่ค่ะ อ่า ไปทำอย่างที่คุณทำได้เหรอ
เออคือขนาดคุณนั้นตอนน้ำท่วมที่ปีห้าสี่คุณน้องจำได้ไหมตีสามท่านตีสี่ตีห้าท่านนายกยังไป
อ่า ค่ะ โอ้โห ยังไปช่วยเหลือยังไปแบบว่าไปดูเป็นห่วงประชาชน
อ่า หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรจำได้ไหมคะโทรศัพท์ไปตอนสี่ทุ่มมาค่ะ
เวลานอนไม่ใช่เวลาทำงาน
ร้องไห้ ร้องไห้ด้วยให้มันรู้จักไว้อะ
ร้องทำไม ร้องทำไมอ่ะขัดใจเหรอหรือยัง
ก็ คือคือคือไปด่าคนที่ไปตามว่า
ก็ร้องไห้เห็นไม่ได้เป็นผู้ว่าเลยร้องไห้
เออก็ร้องไห้ได้เป็นผู้เออแล้วเป็นยังไงครับผลงานผู้ว่าคุณน้องครับ
ก็นี่ไงคะก็อย่างที่เห็นอยู่นิ่งๆ
ก็น้ำฝนตกนิดหนึ่งนะคะก็น้ำท่วมโอ้ยดีใจกับคนกรุงเทพมหานครจังเล
คุณประสบความสำเร็จในการเลือกผู้ว่ากทมแล้วนะเออ
ย โอ้ ใช่ไหมครับคุณน้องขาแล้วเคยเห็นหนังหน้านางผู้ว่านี้ออกมาบ้างไหมเนี่ย
ไม่เคยเลยช่วงนี้เงียบนะเอ๊ะทำไมเงียบวันก่อนที่เขาเดินเดินมารัฐสภาก็ไม่เห็นนะ
เออ อ๋อก็ก็คือพอเอาผลงานล่าสุดค่ะคุณน้องขาคือที่วรุพงษ์เนี่ยที่เขาไว้ที่ที่เขาไว้ความจริงเขาสันเขาเช่ากับการทาง
อ่า ค่ะ ค่ะ
การทางพิเศษเนี่ยให้ไว้อ่าให้ไว้เป็นสนามเด็กเล่นสนามกีฬาแต่นางผู้ว่าเนี่ยเอาไปไว้เป็นที่ปาใส่ล้มล้างรัฐบาลเขา
ไอ้ตรงแยกนะคะ อื ม อืมเป็นเวทีตั้งเวทีปราศัยกันเลย
อ่าพอหมด หมดสมัยเขาก็ยึดคืนเลย
อยากจะบอกนะคะคุณสุเทพเขาบอกว่าม็อบเขาเป็นม็อบผู้ดีค่ะ
อะไรคะ อ้าวตายแล้วคุณน้องขาม็อบนี่นะคะเป็นม็อบผู้ดี
อืมเขาบอกว่าเขาเป็นม็อบผู้ดีนะจ๊ะ
โอ้โหม็อบผู้ดีที่เห็นพอเห็นตำรวจพอเห็นท่านบิ๊กแจ๊สมาถ้าเป็นผู้ดีเนี่ยก็ต้องเข้าไปคุยกันด้วยดีๆคนเราคนไทยใช่ไหมก็เห็นม็อบผู้ดีม็อบผู้ดีอะไรครับเคว้งทั้งขวดน้ำทั้งขวดน้ำสารพัดจ้า
นะ ค่ะ อ่ะถูกใช่ค่ะ อ่าใช่ แล้วอยากให้อยากให้พูดเป็นถึงอดีตนายกรัฐมนตรีจะไปเจรจากับเจ้าหน้าที่คือถ้าพูดตามหลักตามหลักการทูตมันก็ไม่ค่อยสมควรนะตัวเองไปถึงอดีตนายกไปเจรจาจะขอเข้าไป
อ่า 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 เออก็คุณก็เข้าไปสิ
อ่า คุณก็ไปประชุมรัฐสภาของคุณปกติสิอ่ะเขาเดินมาส่งเขาก็กลับ
เออ เออแล้วคุณจะต้องพามาทำไม
อ่าถูกเสียความรู้สึกไหมคนนั่งรถมาไกลๆอ่า
เออพอมาถึงปุ๊บยังไม่ทันยังไม่ทันบอกว่าจะไปจะบอกว่าจะไปเช็คอินที่ที่หน้ารัฐสภาใช่ไหมพอถึงยังไม่ทันถึงที่เลยกลับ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 
ค่ะ อืม เห็นเขาบอกว่าคนเนี่ยเกณฑ์มาจากบ้านคุณน้องเนี่ยเยอะสุดนะจังหวัดตรังอ่ะ
เกมมาจากบ้านคุณน้องเหรอคะ
อ่าเยอะเยอะมารถไฟ
แล้วเข็ดไหมคะ
เขต <laughs> คงจะไม่มาไม่คุ้ม
ใช่ไหม เออ
มามาแบบมันเสียกำลังใจไหมคุณพี่
เออคือคนเราต่าง
ตอนแรกโอ้โหคือเหิมข้ามคืน
ฮึกเหิม ข้ามคืน
เราจะมาร่วมตัวกัน
อ่า
ชุมนุมเดิน
ชุ่ม เดินพอถึงกลัวก็กูรู้ไหมเขากลัวอะไร
กลัวอะไรฮะ
กลัวแกน้ำตา
<laughs> ไม่กล้าอยู่
เออแต่ว่าคือคุณน้องคือถ้าพี่มาจากจังหวัดตรังเนี่ย
ค่ะ
คือทำอย่างนี้มันเหมือนกับทรยศหักหลังประชาชนนะ
โอ้ยเขามากันด้วยใจนะบางคนคุณพี่รู้ไหมมันแบบว่าโหด้วยความศรัทธามันหมดเลยนะ
อ่า เออ แต่คือความจริงเนี่ยนะคุณน้องขาไอ้เรื่องคือความจริงในการชุมนุมในระบอบประชาธิปไตยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันก็เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานแต่เราต้องย้อนกลับไปดูค่ะ
อืม สมัยไหนคะ
คือเขาบอกม็อบผู้ดีเนี่ยนะครับเราก็ย้อนรีวายกันรีวาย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 
อืม ย้อนกลับไปในอดีต
อ๋อ อ๋อ
<laughs> ปวดกระดูกสันหลัง
เป็นพระหลอดนั่นแหละ
ไขข้อไม่ดีไปกินซีนอ <laughs> อะไรอะไรก็ซีนอ อ่ะกลับมาย้อนเลยปีไหนคุณพี่
ย้อนไปปีห้าสามไอ้ไม่ใช่ปีห้าหนึ่ง
อ่า ปีห้าหนึ่งด้วยเหรอ
ปีที่คุณวรกรจติกาวนิชเป็นใครคุณน้องรู้จักไหมครับคุณวรกรจติกวนิช
ทำไมคะ แม้แค่นามสกุลก็คุ้นหูมากอ่า
คุณวรกรจติกวนิชนี่นะคะเป็นเป็นเป็นภรรยาของคุณกรจติกวนิชค่ะคือพออภิสิทธิ์บอกว่าจะบุกรัฐสภา
อ๋อ ทำไมคะ
กรค่ะป่วย
ล่าสุดเลยใช่ไหม
อ่าป่วย
เห็นโพสต์ทวิตเตอร์เลยป่วยล่วงหน้าเลยนะคะเจ็ดวัน
อ่า ป่วยล่วงหน้าก็คือแบบเห็นไหมคุณน้องพอเพื่อนเนี่ย
อ่า
จะ
จะเหมือนกับเอาจริงแหละ
เอาจริง
เผชิญหน้าตัวเองป่วย
ป่วย เออเป็นโรคไตวายค่ะแต่ว่า
ทวิตเตอร์แทน แต่พอวันประชุมไป
แต่พี่ไม่ได้ว่าโรคไตวายนะคะ
เป็นอะไรคะ
โรคตอแหลลงตับค่ะ
<laughs> เป็นบ่อย พักนี้เป็นกันบ่อย
เอ่อพักนี้เป็นกับคือคุณน้องคือพอปีห้าหนึ่งเนี่ยเราก็ไปดู
ค่ะ อืม
ไปดูไปดูภาพ ในห้องไงอ่ะนี่หล่อนลอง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 สั่งผู้ชายในห้อง เอ็ม ซี อาร์ สิ
ภาพอะไรคะบอกมา
บอกว่าให้ผ่าภาพสารวัตรจ๊าบรถระเบิดอ่ะ
ข้างในหาภาพสารวัตรจ้าบรถระเบิดหน่อยนะคะ
เออนี่เพราะว่าฉันเนี่ยหล่อนนี่ไปทำอะไรไว้กับพวกข้างในแน่เราไปฉันสั่งให้หาเนี่ยนะหาไม่ค่อยจะได้หล่อนนี้พอหล่อนนี้หาได้ทันทีทันดัน
อ่ะอ่ะ ช่วยหาภาพสารวัตรจ้าบให้หน่อยนะคะ
ช่วย คุณน้องขาช่วยหาภาพสารวัตรจ๊าบหน่อยนะคะ
อ่ะ
นี่คุณพี่หยอกเล่นนะคะคุณน้อง
สารวัตรจ้าบ
พี่ด่านางชนีสารคือสารวัตรจ๊าบเขาบอกว่าคือตอนนั้นรถที่รถสารวัตรจ๊าบระเบิดเนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ทำไมคะ
คือถ้าถ้าโดนยิงระเบิดเข้าไป
อ่า
คุณน้องว่าถ้าโดนยิงเข้าไปหลังคามันจะยุบหรือหลังคา
มันต้องยุบสิคะ
ใช่ไหมคือ
ตามกฎแรงโน้มถ่วง
อ่าคือมันทุบจากข้างบนยิงจากข้างบนลงข้างล่างหลังอ่า
อ่า action reaction นะปฏิกิริยา
อ่า คือเอา action reaction ใช่ไหมคะคือทุบลงไปเนี่ยมันก็จะต้องยุบลงไป
ใช่ค่ะ อ่า ยุบลงไป
แต่รถของคุณจ๊าบเนี่ยนะคะ
มันระเบิดออกจ้า
มันระเบิดออกคุณน้องว่า
มันบานออก
คุณน้องว่ามันจะมันจะระเบิดจากข้างในหรือจากข้างนอก
ค่ะ มันคงเป็นระเบิดมหัศจรรย์นะคะ
เออ
พอมันพุ่งมาจากข้างนอกแล้วมันหายไปอยู่ข้างในแล้วไประเบิดข้างใน
อืม นี่อ่านเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมคุณพี่พูดโกหกไหมคะคุณน้องขา
อ่า คือหลังคาเนี่ยค่ะคุณพี่
มันเปิดออก
คือยังไงเห็นภาพนะเป็นเด็กประถมก็รู้ว่ามันต้องมาจากข้างใน
อ่าใช่ไหมแต่ว่าจะมาจากข้างนอกเนี่ยอ่านี่คือสารวัตรจ๊าบอ่าขอกลับไปรูปมาสักครู่นะคะขอกลับไปรูปมาสักครู่นะ
รูปแรกเมื่อสักครู่นี้อ่า
รูปแรกคือมันจะเห็นชัดนะคะว่าเห็นไหมหลังคามันเปิดออกอย่างเงี้ย
คือหลังคาแทบจะแบะออกคือแทบจะหลุดจากตัวรถเลยถ้าเกิดว่ามันมาจากด้านนอกจริงนะคุณพี่มันต้องยุบลง
เออ มันต้องยุบลงไปอ่ะพอแล้วค่ะคุณน้องค่ะขอบพระคุณมากนะคะห้อง
อ่า
เอ็ม ซี อาร์ผู้ชายที่หล่อหล่อนึงไหลแหล่ข้างในเห็นไหมคือท่านผู้ชมค่ะถ้าเกิดว่าหลังสมมติถ้าโยนยิงลงไปเนี่ยนะคะหลังคาก็ต้องไปอย่างนี้หายจมเข้าไป
ค่ะ นะ อ่า ถูกแล้วรถรถจะไม่สูงเท่านี้มันจะยุบ
อ่าอันนี้ ยุบแต่อันนี้คือมันระเบิดมาจากข้างนอกข้างในมันก็จะเป็นอย่างนี้
นะ ค่ะ เหมือนดอกไม้บานที่หูคุณน้องเนี่ยเออ
เหมือนดอกไม้บาน อืม แหมวนก็มาเลือกดอกจะได้นะนางชะนี
เปรียบเทียบอ่ะจริงๆมันเห็นภาพเห็นไหม
เออ อ่ะเห็นไหมคะนี่คือพฤติกรรม
อ่า
คือถ้าคุณมาชุมนุมโดยสงบสันติและปราศจากอาวุธเนี่ยนะคะเขา
ค่ะ มันก็ไม่มีใครตาย
เขาก็ไม่ให้เขาก็ให้ไปชุมนุมแต่ว่าพฤติเออเพราะพฤติกรรมของคุณเนี่ย
อ่า ถูกเพราะมันปลอดภัย
อ่ะเห็นชัดๆเลยเนี่ย
อ่า คือคุณสร้างวีรกรรมแบบนี้มาตั้งแต่อดีตไง
อืม
ป่วนสร้างสถานการณ์เก่งเป็นที่หนึ่ง
อ๋อ
อ่าใครเขาจะกล้าให้คุณมาชุมนุม
เออถ้าคุณไปปกติเนี่ยนะคุณจะไปด่ายังไงนะคะก็ปากอย่างคุณพวกคุณจะด่ายังไงนะคะก็ไปสู้จะด่าล่ะค่ะ
ค่ะ พวกคุณมาสักสิบสองคนนะ
<laughs> นี่
มาแข่งกับคุณเจนะรับรอง
นี่นางมัลลี่ฉันต่อให้ในรายการของบูสกายหรอกเลยนะทั้งนางจัดจัดนะนางปูนางปูจะอะไรนางปูอะไรนะ
อ่ะ อ่ะ อะไรอ่ะคุณน้องไม่รู้จัก
ปูจิตรกรอะไรของมันเนี่ยนะที่มันบอกว่าถ้าแม่ของพี่ณัฐวุฒิแม่พี่เต้นเป็นแม่ดีเด่นแม่ของหล่อนก็จะเป็นนางฟ้านี่เธอฉันไม่มีทางเชื่อหรอกว่าถ้าแม่ของเธอเป็นนางฟ้าจริงนะทำไมลูกเธอเป็นกระเทยหน้าเหงือกขนาดนี้ล่ะคะ
เหรออ๋อ เหรอคะ คุณพี่ก็อย่าไปแรงใส่เขาแต่ว่าหน้าเหงือกจริงเหรอ
โอ้คุณน้องขาเดี๋ยวคุณพี่ให้ดูค่ะเดี๋ยวจะหาว่าเดี๋ยวจะหาว่า
เอามีอีก คุณน้องไม่ค่อยรู้จักเขาเลยอ่ะ
เดี๋ยว คุณน้องขาในห้อง เอ็ม ซี อาร์ ขาหาภาพนางนางปูจิตนางปูจิตรกรขึ้นมาให้คุณพี่ดู
ค่ะ หาให้หน่อยรบกวนหน่อยนะคะเอ็มซีอาร์
ในรายการบูสกายเนี่ยนะคะคุณน้องค่ะเดี๋ยวคุณพี่จะให้ดูค่ะคุณน้องขา
อ่า บลูสกายนะ ปูปู
เนี่ยคุณน้องขา
อืมอันนี้ไม่ใช่ <laughs> อันนี้ดูแล้วน้ำลายหก แอบเห็นนะคะ
นี่หล่อนนี่หล่อนนี่คิดเป็นอะไรเนี่ยอ๋อช่างมันเถอะคุณน้องไม่เอาละเสียเวลา
อ่ะ อย่าไปสนใจรูปกันเลยนะ
อ่าคือดูรูปแล้วนะคะถ้าถ้าถ้าคุณพี่เป็นผู้ชายเนี่ยนะคะไม่ได้มีเพศสัมพันธ์มาสักปีหนึ่งนะคะเห็นหน้านางปูเนี่ยนะคะที่คุณพี่ก็จะเลิกมีอารมณ์ทางเพศไปเลยค่ะคุณน้อง
อ่ะ ค่ะ คือหมดสิ้นไปเลย
หมดสิทธิ์ไปเลยค่ะ
ทุกสิ่งอย่าง
ก็คือนางคือนางปูเนี่ยนะคะคือด่าบอกว่าแม่พี่เต้นเนี่ยเป็นเป็นแม่ดีเด่นถ้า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 แม่พี่เต้นเป็นแม่ดีเด่นแม่ของแม่ของปูก็เป็นนางฟ้า
อ่าเป็นแม่ดีเด่น เป็นนางฟ้าแล้วสิคะ
นี่ฉันไม่เชื่อเธอหรอกค่ะถ้าแม่เธอเป็นนางฟ้าจริงลูกไม่น่าเหงือกขนาดนี้หรอกค่ะ
ตายแล้วเดี๋ยวคุณน้องไปหาดูหลังรายการอ่าอยากเห็น
อ่าคุณน้องไปหาดูอ่าเสร็จก็มีอะไรมีนางปูมีนางมัลลี่มีนางจัดจัดรายการฟ้าทลายโจรมีอีนางอีนางอะไรนะคะนางนางสิริโชคนางนางนางเทพไทย
อ่า อื ม มากันครบ
นางอะไรอ่ะนางชวนอนนางปอง
คือขนมาให้หมดอ่ะ
กลั่นพวกกลั่นขนมาให้หมดทั้งสถานีเลยนะ
มาเจอกับคุณเจ๊เนี่ย
ฉันคนเดียวนี่นะคะแล้วคุณพี่ด่าคุณพี่ไม่เคยใส่ลายป้ายสีนะคุณน้อง
อ่า ค่ะแล้วด่าไม่หยุดด้วยนะคุณผู้ชมอย่าได้ลองเปิดสวิตช์นะจ้าไม่หยุดจ้า
อ่ะ อ่ะเออมันบอกว่าม็อบผู้ดีก็ม็อบผู้ดีคุณน้องก็เห็นไหมม็อบผู้ดีอย่างนั้นเขาเรียกว่าผู้ดีเหรอ
มันมาผู้ดี นั่นแหละผู้ดี
เออแล้วคุณน้องค่ะ
ผู้ดีฆ่าคนนะ
เสร็จไอ้ม็อบพอพูดถึงเรื่องม็อบผู้ดีก็ไปที่ย้อนไปที่อีพวกม็อบม็อบอะไรนะคะคุณน้อง
อืม ค่ะ ม็อบอะไรเอ่ย
ม็อบม็อบหน้ากากขาวเนี่ยนะครับยังไม่เลิกบ้านะคะวันที่สิบแปดค่ะ
อ่า จะนัดกันอีกแล้วเหรอ
นัดอีกแล้วค่ะคือวันยังไม่ทันถึงวันที่สิบแปดเลยนะคะตอนนี้คุณพี่ไปเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยนะคะไอลาน่าเนี่ยนะคะแทบจะเข้าคนธรรมดาจะเข้าไปไม่ได้เลยค่ะคุณน้องค่ะเพราะว่าเซ็นทรัลเวิลด์เขาเอารั้วเนี่ยนะคะมันล้อมไปหมดเลย
ค่ะ ค่ะ ทำไมคะ ล้อมเพื่อ
ไม่ให้พวกนี้เข้าไป
ดีค่ะ
เสร็จคุณน้องคุณน้องพอพูดถึง
อ่า
เด็กเทคนิคเนี่ยคุณน้องคุณน้องจะรู้สึกยังไง
ค่ะ เด็กเทคนิคเหรอเอาตามภาพเลยนะเอาเอาแบบเทคนิคบ้านรุ่นน้องเลยนะตามเทคนิควิชาการอะไรเงี้ยนะรู้สึกว่ารุนแรงถ้าเป็นเด็กผู้ชาย
เอาตามภาพที่เรา อ่า อ่า
ก็จะแบบว่านักเลงนักเลงหน่อย
เทคนิคช่างกลปทุมวันคุณน้องรู้จักช่างกลปทุมวันน้องรู้จักไง
อ่า รู้จักสีดังจะตายจิโก
ตีกัน
ตีกันยกพวกตีกันแหมพกไม้พกมีดพกปืน
เออ แต่คือความจริงมันก็เป็นภาพของคนส่วนน้อยคนที่เขาตั้ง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 หน้าตั้งตาทำมาหาเรียนเพื่อที่จะไปทำมาหากินเนี่ยก็เยอะ
อืม อืมก็มี ใช่ค่ะ
แต่ว่าไอ้คนพวกเนี้ย
คือคนพวกนี้มันสร้างกระแสแล้วมันดังขึ้นมามันทำให้แบบว่ากลบภาพดีๆของคนส่วนใหญ่ไง
ใช่และเสร็จไอ้คนชั่วๆพวกเนี้ยจะไปรวมกับไอ้ม็อบหน้ากากขาว
อ่า โอ้ตายแล้วกลายเป็นม็อบคนชั่ว
แล้วคุณน้องแล้วคุณน้องคิดดูสิว่าถ้าคุณน้องเป็นสลิ่มเป็นแบบเป็นเป็นแบบชนชั้นกลางคุณน้องจะกล้าเข้าร่วมม็อบมันไหม
ค่ะ ไม่กล้าค่ะถ้าเป็นผู้ดีจริงๆนะไม่กล้าเลย
คือแค่นึกแค่บอกว่า
คือ แค่มองเห็นภาพความรุนแรงก็แบบอุ้ยไม่เอา
แค่ไม่ต้องมองแค่ได้ยินว่าเด็กช่างกลจะมาร่วมด้วยเนี่ยขนาดพวกมันยังตีกันเองเลยอ่ะ
ค่ะ แล้วอย่างเงี้ยพูดเป็นม็อบผู้ดี
คือมันคือมันจะเป็นม็อบผู้ดีไปได้ยังไง
อภิปรายกันว่อนในสภานี่ผู้ดีผู้ดีนะ
เออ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 อภิปรายผมพูดถึงแล้วครับอภิปรายคุณน้องขา
ค่ะ วันก่อนเขามีอภิปรายกันนี่เห็นบอกกว่าจะได้อภิปรายใช่ไหมคุณพี
นี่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 คุณคุณน้องคุณคุณในห้อง
่ ทำไมคะ
เอ็ม ซี อาร์ขามีมีคลิปที่บุญยอดมันอภิปรายไหมคะ
อ่า ข้างในคะมีคลิปที่คุณบุญยอดสุขถิ่นไทยใช่ไหมคะ
ใครค่ะมีอภิปราย
อ่าอภิปรายช่วยหาให้หน่อยนิดนึง
อ่าบอกว่าอะไรนะที่แบบคือคุณพี่คือตอนแรกคุณพี่ก็ไม่ได้สนสนคือคุณพี่ไม่ได้ไม่ใช่ว่าไม่สนใจคุณพี่ไม่กล้าที่จะไปเปิดทีวีดู
ค่ะ คือรู้ใช่ไหม
เพราะว่า ไม่ใช่ค่ะคุณน้องค่ะกลัวทีวีคุณพี่เพิ่งซื้อมาหกสิบนิ้วเนี่ยนะครับเพิ่งซื้อมาใหม่ค่ะ
ทำไมคะ เดี๋ยวดูแล้วมันจะเกิดอื
เดี๋ยวดูแล้วทีวีที่หกสิบนิ้วคุณพี่เครื่องละแสนเนี่ยนะคะมันจะพัง
ม จะพัง
เออคือ
อ่ะคุณบุญยอดสุขถิ่นไทยสุขถิ่นไทยที่เขาอภิปรายในสภา
เออคือม็อบผู้ดีของเขาเนี่ยโอ้โหเหมือนกับคนบ้า
ค่ะ ทำไมคะคุณพี่
คือมันแบบ คือถ้าไม่มีก็จะมีไหมคะคุณน้องค่ะเดินออกมาบอกคุณพี่หน่อยถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรแต่ว่าอ่า
เดินออกมาบอกหน่อยไหมคะ อ่า นี่เหรอ
อ่าเดี๋ยวหาให้แหละนายชนีนี่ปากฉันไม่ได้หลอกพูดกับหลอดนางชนีในห้อง
อ่ะเดี๋ยวหาให้
เอ็ม ซี อาร์ เนี่ยหลอดนี่ปากดีสันสารแหน่เสนอหน้าออกมาเลยนะยะ
ค่ะ เสียงเสียงคุณนัทคุณนัตตี้นะอ่า
อืม อืมนี่คือเอาคุณน้องขาก็คือมันแบบถ้ามันได้ดูคลิปนะครับคุณน้องมีไหม
ค่ะ มันอัดอั้นใช่ไหมคุณพี่
เจอไหมครับคุณน้องขาผู้ชาย เจอแล้วก็รีบเปิด้สิยะนางชนี
แล ว นี่เดี๋ยวเรามาดูกันคลิปตอนคุณบุญยอดอภิปรายในสภา
อ๋อ ในสภาค่ะท่านผู้ชมขาผู้ดีค่ะ
ที่คุณพี่บอกไม่กล้าเปิดกลัวทีวีพัง
เออคือคือคือคุณพี่มาดูเนี่ยเพราะมาดูตอนคุณพี่มาจัดรายการผ่านแหละพี่เกษตรเขาเปิดให้คุณพี่ดู
อ่า ค่ะ
คุณพี่ก็
คุณพี่ก็คิดว่าคิดถูกแล้วที่ไม่เปิดตอนนั้น
คุณพี่ ตกตะลึง
ทำไมคะ
คือไอ้พวกผู้ดีเนี่ยนะคะโห
เห็นเขาบอกว่าโหกันทั้งพรรค
เออ
ใช่ไหมคะ
เออ
เขาออกมาจากป่าเหรอคะ
เออ คือแบบคุณน้องขาคนที่เป็นผู้ดีการโห่ฮาเนี่ยคุณพ่อคุณแม่คุณน้องสอนให้โอ้โหฮาไหม
อ่า โอ้คุณพ่อคุณแม่ไม่เคยสอนแม้แต่ที่โรงเรียนยังสอนให้ปรบมือถ้าพอใจ
อ่าถ้าไม่พอใจก็เงียบๆอ่าก็เราก็ต้องให้เกียรติคนที่พูด
ไม่พอใจก็เงียบๆอ่า ถูกต้องต้องให้เกียรติประธานด้วย
เออแล้วตัวเองบอกว่าตัวเองเป็นพรรคของผู้ดีเป็นพรรคของนี่นางชะนีหล่อนจะตกลงหล่อนจะเปิดได้ไหมเนี่ยฮะรายการของฉันรายการแฉกระจายเนี่ยเดี๋ยวเขาจะหาว่ารายการของฉันนี่นะเป็นรายการที่ไม่มีคุณภาพนะนางชะนีนะ
ค่ะ คุณพี่นั่นแหละ คุณพี่ไปหักอก เอ็ม ซี อาร์ เอส ซี อาร์ คนไหนไว้หรือเปล่าไปหักอกเขาไว้หรือเปล่าเนี่ย
ฮะ เขาสิคะหักอกก็ดีอะ นางชะนีตกลงมีหรือเปล่ายะฉันอยากจะรู้จริงๆเลยเนี่ยรายการของฉันเนี่ยฮะ
ก่อนที่ตาคุณพี่มดแดงจะถลุนออกมา
อ่ะเสร็จแล้วอ่ะ
อ่ะ
อ่ะ
<coughs> พูดต่อโหแล้วมีทำอะไรอีกไหมคุณพี่
โอ้โหบุญยอดค่ะมันก็ฉีกค่ะคุณน้องค่ะ
ฉีกอะไรคะ
ฉีกเอกสารฉีกกระดาษคุณน้อง
อ๋อ เป็นการระบายอารมณ์เหรอ
คุณน้องค่ะกระดาษทำมาจากอะไรคะ
ทำมาจากต้นไม้เยื่อไม้
แล้ว เยื่อไม้และการตัดต้นไม้เนี่ย
ค่ะ ดูหน้าสิคะ
ดูหน้าสิคะเออมีการฉีกกระดาษ
หน้าแบบโอ้โห ป้าเหรอคะ
เออเสร็จเออคุณน้องคุณน้องพอไอพออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยใช่ไหมครับคุณน้องเขาตัดเขาตัดอ่าเขาฉีกกระดาษเรื่องพรบอาทิตย์นี้แปรยติขอเสนอตัดงบประมาณกระทรวงศึกษาธิการ
ค่ะ อ่า อ่า รายจ่ายปีสองห้าห้าเจ็ดบอกร้อยเปอร์เซ็นต์เอาอะไรมาคิดเนี่ย
ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือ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 พรรคนี้ไม่มีสมองเหรอคะ
อ่า ไม่ทราบเหมือนกันคุณน้องเขาไม่ได้ตั้งใจมาอภิปรายหรอก
เออคือตั้งใจ
เขาเป็นนักเลงมาหาเรื่อง
คือคุณน้องคือการอภิจะตัดงบเนี่ยมันก็ต้องตัดอยู่แล้วใช่ไหมเขาก็เสนอมาเพื่อที่ให้ตัด
ใช่ค่ะ ก็พูดด้วยเหตุด้วยผลนี่คุณพี่
อ่ะอ่ะเปิดเสียงให้คุณพี่ฟังหน่อยได้ไหมเปิดเสียงให้คุณพี่ฟังหน่อยได้ไหมคะนางนัท
นี่
หล่อนมาเปิดเสียงทีวีฉันฟังเดี๋ยวนี้เลยนะ
รบกวนเปิดเสียงหน่อยนะคะ
เปิดเสียงทีวีฉันฟังหน่อย อ่ะใช้ไม่มีเสียงเหรอ
อ๋อ
โอเคโอเค
ดูท่าทางเอานะ
ดูท่าทางเอาค่ะนี่แล้วรายการฉันมีเสียงออกใช่ไหมตอนนี้อัดเสียงออกมีออกนะคะ
มีค่ะมีอ่า
อืม
ดูก็รู้ว่าเนี่ยของเริ่มขึ้น
อ๋อ
เขาไปกินลังแตนเหรอ
นี่นี่เห็นไหมคะเห็นไหมคะเห็นไหมคะอย่างเงี้ยค่ะท่านผู้ชมค่ะอ๋อโอ้โห
อ่า
ตบโต๊ะ
อ่าอีกทีอ่า
นี่คือขณะที่คุณวรชัยเหมะนะคะคุณน้องกำลังอภิปรายอยู่
ค่ะ อืมเจ้าของร่างพรบเลย
อันนี้ลุก อ่าอันนี้ก็คือพูดสวนเขาเหมือนคนซึ่งบุพการีเนี่ยไม่ได้อบรมสั่งสอน
ค่ะ ตายแล้วใครไปทำอะไรครอบครัวเขาหรือเปล่าเนี่ยดูเขาอินมาก
ดูสิดูสิดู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 
ทำไมเป็นแบบนี้คะผู้หลักผู้ใหญ่
อ๋อคือคุณน้องนี่เป็นสมาชิกรัฐสภาอ่ะพอแล้วค่ะพอแล้วค่ะเดี๋ยวทีวีท่านผู้ชมจะพังค่ะ
อ่า ตายแล้วหมั่นไส้
โอ้
<laughs> ปวดหลังเลย
มีฉี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สีหน้าเขาดูดำๆคล้ำๆเหมือนโดนของนะ
เหมือนมันโดนของโดนผีอำมาค่ะคุณน้อง
อ๋อ คุณพี่เป็นอะไรคะ อันนี้คือปวดจริงใช่ไหมเนี่ยไม่ได้ล้อคุณน้องเล่นนะ
เป็นเพราะนางนัดนี่แหละ
ได้ยินเสียงตะโกนว่า acting หรือเปล่า
ตาย คือไม่
อ่ะมาพูดกันต่อ
คุณน้องขาคือรายการของเราเนี่ย
รายการมันเฮี้ยนจริงๆนะคุณผู้ชมหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้น
อ่ะเห็นไหม
ขณะอัดอ่ะ
นี่หล่อนทำไมวันนี้เป็นเพราะหล่อนนี่แหละหล่อนไม่ยอมเปิดแอร์ฉันเลยร้อนหัวร้านฉันเลยร้อนเลยเนี่ยหล่อนหล่อนต้องการที่จะสกัดดาวรุ่งฉันใช่ไหม นี่ นี่รายการเราเป็นรายการการเมืองเนี่ย โอ๊ยโอ๊ยตายแล้วท่านผู้ชม
คนอะไรด่าตัวเองก็เป็น อ่ะกลับมาดีกว่าเดี๋ยวคุณน้องจะไป
นี่เห็นไหมท่านผู้ชมเออเห็นไหมคือ
อ่ะ
โอ๊ยตายแล้ว
ดูคุณบุญยอดถึงกับบ้าไปเลย
นี่คือ
นะ เออนี่มีคนเปิดแอร์ให้เลย
แหมผู้ชายใจดีจังเลย
ใจได้ผู้ชายใจดีนะ
ไม่หรอกค่ะท่านผู้ชมขาคือไฟในนี้นะคะมันร้อนค่ะกว่าจะมาเป็นไร
มันร้อน ก็เข้าใจว่า เข้าใจว่าคุณเจมดแดงดำก็เลยต้องใช้ไฟแรง
ปากล่ะเนี่ย
คุณน้องก็เลยต้องโดนเผาไหม้ไปด้วย
ปากนี่ปากหล่อนละยะ
อ่ะ กลับมาที่เรื่องพรรคประชาธิปัตย์ดีกว่า
กลับมาเรื่องคือคุณน้องขาก็คือเนี่ยพฤติกรรมของม็อบผู้ด
อ่ะ
ี
แล้วอีกเรื่องหนึ่งคุณพี่ที่วันนี้คุณอภิสิทธิ์เขามาบอกเรื่องสภาปฏิรูปน่ะคุณพี่พูดไปหรือยัง
ทำไม อ่ะ ยังไม่ได้พูดเลยค่ะ
ที่เขาบอกว่าใครที่มีผลประโยชน์กับกฎหมายนิรโทษกรรมไม่ต้องเข้าร่วมกรรมาธิการการประชุมกรรมาธิการ
เอออ่ะคุณน้อง
เหมือนกับเขาไม่อยากให้ให้คนออกมาให้คนได้รับอิสรภาพ
คุณ คุณน้องขาเรื่องกฎหมายพระราชบัญญัติปรองดองเนี่ยทุกทุกคนทั้งประเทศ
ค่ะ อืม ค่ะ
ได้รับผลประโยชน์ถูกต้องเพราะว่าคือตอนนี้คือเราทะเลาะกันมาเนี่ยคุณน้องตั้งแต่ปีสี่เจ็ด
ถูก ใช่ค่ะ
สี่แปด สี่เก้า
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ปีห้าหก เจ็ดแปดปีครับ
มันฝังลึก
คือคือประเทศมันจะต้องถึงทางออกสักทีหนึ่ง่
ใช
คือคุณพี่ก็ไม่ได้อยากจะไปเป็นศัตรูกับพวกพวกพี่น้องเสื้อเหลืองหรือว่าอะไรทุกคนก็คือทุกคนเป็นคนไทยด้วยกันหมด
ค่ะ อืม
นะครับเราก็ไม่อยากจะเห็นประเทศชาติของเราเนี่ยแต่
มันมันหยุดอยู่กับที่แล้วมันก็ไม่ไปไหนไม่มีแต่ถอยถอยถอย
มัน มันแตกแยกคือคุณน้องอยากจะเป็นแบบอียิปต์ไหม
อ่า โอ้ยไม่อยากน่ากลัวมากคุณพี่ห้าร้อยศพแล้วนะ
คือคุณเมืองไทยเนี่ยถ้าเกิดว่าคนเสื้อแดงจะเผาจริงบ้านเผาเมืองจริงมันจะต้องเป็นแบบอียิปต์
ค่ะ อาจจะหนักยิ่งกว่า
อาจจะแต่ว่าเราไม่อยากให้ประเทศเราตกไปอยู่ในสถานการณ์แบบนั้น
คือแค่เก้าสิบเก้าเนี่ยก็พอแล้วเธอ
ก็พอแล้วมันจะต้องหยุดกันได้สักทีหนึ่งมันจะต้องหาทางออกกันได้สักทีหนึ่ง
ใช่ค่ะ แต่นี่ไงคุณพี่มันติดอยู่ที่กลุ่มนึงเนี่ยมันไม่อยากหาทางออกเนี่ยคุณพี่
ที่ว่าไม่อยากหาทางออกเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับคุณน้องขามันไม่ได้ผลประโยชน์จากนโยจากพรบชุดนี้ไงครับคุณน้อง
เพราะอะไรคะ อืมคุณน้องก็แอบคิดอยู
คือ่ทุกคนเนี่ยนะคะได้ผลประโยชน์หมด
อ่าคือประชาชนทุกสีเสื้อทุกฝ่ายที่ไปชุมนุม
ได้ผลประโยชน์
ได้ผลประโยชน์หมดยกเว้น
ยกเว้นอภิสิทธิ์และสุเทพ
อ่า ไม่ได้อันนี้คือจากสหประชาชาติเลยใช่ไหมที่เขาแบบว่า
ไม่ได้ คือจากกฎหมายฉบับนี้เลยล่ะค่ะก็คืออภิสิทธิ์และสุเทพเนี่ยเป็นผู้มีอำนาจสั่งการ
อ่า สั่งการไม่มีสิทธิ์ใดๆในกฎหมายนิรโทษฉบับนี้
แล้วก็ไม่สมควรจะได้ด้วยเพราะว่าคุณไมู่มีความเป็นมนุษย์
ถ ก ใช่ค่ะใจดำอำมหิต
เสร็จคุณน้อง
อ่า
เออคือฆ่าคนเนี่ยพี่ว่าเลวแล้วนะแต่ตอนที่ประเทศอียิปต์เมื่อปีห้าสี่เนี่ย
ค่ะ อืม
เขามีตอนแรกเขาเป็นอาหรับสปริงตอนปีห้าสี่ใช่ไหมคุณน้องที่เขามีอียิปต์ลิเบียตุนิเซียเนี่ยอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเสนอหน้าค่ะ
ค่ะ อ่าอ่า ทำไมคะ
เสนอหน้าไปแนะนำประท่านประธานาท่านประธานาธิบดีบูบารักของประเทศอียิปต์ว่าอย่าใช้ความรุนแรงกับประชาชน
แนะนำค่ะ อืมไปแนะนำเขา แต่ว่าเราทำเอง
อืม
แปลกจังเลย
คือที่อียิปต์เนี่ยนะคะไม่มีการฆ่ากันตายนะตอนนั้นคือท่านประธานาธิบดีลาออก
อ่า <coughs> ค่ะ
อาจจะมีการปรับ
คืออียิปต์เนี่ยเพิ่งจะมีการเลือกตั้งไหมคุณพี่
คือคือตอนนั้นก่อนที่จะมีการเลือกตั้งอ่ะคือมีประธานาธิบดีคนเดิมอยู่ก็อาจจะมีการใช้กำลังปราบปรามบ้างแต่ว่าไม่ได้ถึงขนาดนี้
อ่า ค่ะ อ่า ถึงขนาดเสียชีวิตเป็นร้อยศพแบบนี้
อ่าท่านลาออก
ค่ะ
เสร็จพอพอมีการยึดอำนาจเมื่อเดือนเมื่อเดือนสองเดือนที่แล้วใช่ไหมน้องที่ประเทศอียิปต์ใครออกมาพูดคนแรก
ค่ะ ใครคะ
คนในในประเทศไทยน้องว่าใครออกมาพูดคน
อ๋อคุณอภิสิทธิ์ไงคะ
คุณบอกเขาคุณท่านผู้ชม
ออกออกมาบอกว่าให้ดูตัวอย่างประเทศอียิปต์
ประเทศอียิปต์เอาไว้ว่าถ้าเกิดว่ารัฐบาลซึ่งมาจากการเลือกตั้งของประชาชนเนี่ย
อ่า อืม
ทำไม่ดี
ถูก
ก็จะมีรัฐบาล
จะเป็นแบบนี้
จะเป็นจะถูกรัฐบาลและตอนนี้หดหัวอยู่ในรูไหนคะ
เหมือนในอียิปต์ เหมือนกับเขาชอบการรัฐประหารจังเลยนะคุณอภิสิทธิ์เนี่ย
ก็ถ้าไม่ได้เป็นรัฐประหารเขาจะมาเป็นนายกได้ยังไง
อ่าถูก
คุณน้องขาคือคุณพี่เนี่ยเขาบอกว่าดูนางให้ดูแม่ใช่ไหมดูแน่ๆให้ไปดูที่ยายคุณพี่ก็เลยไปดูกำพืช
ค่ะ อืม อ่า
ของตระกูลเวชชาชีวะ
ของ อ่ะเป็นยังไงคุณน้องอยากรู้
คือเริ่มต้นเนี่ยนะคะก็คือมาจากประเทศเวียดนามเราก็โอเคก็คนไทยก็มาจากหลากหลายพื้นที่เราก็ไม่ว่ากัน
อ๋อ อันนี้คือแบบว่าเทือกเขาเหล่ากอเลยอ่า
อ่าก็เราก็ไม่ได้ว่ากันเพราะว่าคนไทยเนี่ยมีจากมีมากมายหลากหลาย
มาหลากหลายมาอยู่รวมกันในนี้ก็ถือว่าเป็นคนไทยอืม
มาอยู่เราเป็นคนไทย เสร็จ คุณปู่ใหญ่
ค่ะคือของคุณอภิสิทธิ์เนี่ยนะ
คุณปู่ใหญ่เขามีสองปู่นะครับคือปู่ลูกเป็นเป็นพี่ชายของปู่ของปู่คุณ
ค่ะ อ๋อ
พระคุณพระบำบำราศนาราดูนคือน่าจะเคยได้ยินเป็นโรงโรงพยาบาลบำราศนาราดูนเนี่ยนะโรงพยาบาลที่เกี่ยวกับการรักษา
อ๋อ ค่ะ
รักษาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในรัฐบาลซึ่งมาจากการรัฐประหาร จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์
โอ้ อันนี้คือตั้งแต่สมัยคุณปู่ใหญ่
ตั้งแต่ตั้งแต่คุณปู่ใหญ่เสร็จคุณพ่อ
อ๋อ ค่ะ
ศาสตราจารย์นายแพทย์ผมพี่จำชื่อไม่ได้นะพ่ออภิสิทธิ์แต่จะไม่อยากจะจำไปเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขในรัฐบาลของคุณอนันต์ปัญญารชุนซึ่งมาจากการรัฐประหาร
อ่าอ่า ค่ะ รัฐประหารเอ๊ะ
ย่าทางฝ่ายแม่
อ่า
ไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในสมัยพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ซึ่งมาจากการอะไรนะ
ค่ะ
ยึดอำนาจของ
ยึดอำนาจ
ของคมช.
ค่ะ
เห็นไหม
อุ้ยตายแล้วมันมันมันไม่ไกลเลยอ่ะ
คือคือทั้งจากคือมันไม่ไกลเลยใช่ไหมคะ
มันไม่ไกลมันใกล้ตัวเขามากเลยทุกรอบทุกด้านเลย
อ๋อก็คือ ทุกทั้งญาติฝ่ายพ่อ
ค่ะ
พ่อเขาเองก็ก็ได้ดิบได้ดีจาก
มันเป็นโอ้ตายมันเป็นชะตาหรือมันเป็นอะไรเนี่ยคุณพี่
ก็คือมันเป็นสายสืบสายเลือดมาอภิสิทธิ์มันก็เลยเห็นไหมพอมีรัฐ
อืม ก็เลยมีแนวคิดแบบนั้น
ว่าตัวเองเนี่ยได้ประโยชน์จากการรัฐประหารครอบครัวของตัวเอง
ค่ะ ก็เคยได้ประโยชน์จากการรัฐประหาร
เออเออ
ก็เลยคิดว่ารัฐประหารมันดี
เออ
คุณพี่ได้พูดเรื่องคุณโอ๊คไปหรือยังที่โพสต์ Facebook
ยังไม่ได้พูดค่ะ
คุณโอ๊ควันก่อนเนี่ยเอารูปคุณอภิสิทธิ์มาแล้วก็มาโพสต์ผ่านผ่าน
อืม
Facebook นี่แหละแล้วก็มีข้อความว่า
อืม
อย่าตะโกนในโรงหนังประมาณนี้แล้วก็กรุณาใช้อะไรนะใช้สิทธิ์แบบว่าในในระบบรัฐสภา
อืม อ่า
ทางรองโฆษกพรรคก็ออกมาพูดเลยพรรคประชาธิปัตย์จะฟ้อง
อ่ะ ฟ้องอะไรคะ
ให้ ดีเอส ไอ ดำเนินการกับคุณพานทองแท้
เรื่องอะไรคะ
ก็เรื่องตะโกนในโรงหนัง
อ้าวก็เป็นเรื่องจริง
อ่าคุณโอ๊คก็เลยออกมาโพสต์ข้อความตอบกลับวันนี้ว่า
อ่า
แสดงว่ามันต้องมีความสำคัญต่อคุณอภิสิทธิ์และพรรคสิถึงได้ออกมาร้อนท้องขนาดนี้
เออ
กะอีแค่บอกว่าอย่าตะโกนแล้วกรุณาไปอยู่ในระบบรัฐสภา
เออ เออ
ผิดตรงไหน
เออคุณน้องขาคุณพี่ไม่เห็นจะกลัวเลยค่ะโพสต์ใน
อ่า
Facebook ใน ไลน์ อะไรเนี่ยนะครับเพราะว่าเราพูดความจริงนี่นางมันรี่พรรคคนของเสื้อแดงเนี่ยนะไม่ได้โกหก
ใช่ค่ะ ค่ะ ถูก
ไม่ได้ตอแหลนี่ตอแหลนี่แปลว่าน่ารักนะถ้าไม่เชื่อไปถามนางมานางอะไรนะ
จ้า อะไรจำไม่ได้หน้าเหี่ยวเหี่ยว
นางรังสีมาน่ะ
เออ
หล่อนปากจริงๆเลยนะนี่ผู้
จำได้แค่ว่าหน้าเหี่ยวเหี่ยวน่ารักดี
ผู้ชายของหล่อนเนี่ยมาควงอีกแล้วเนี่ย
ควงจะพาคุณน้องไปทานข้าวเดี๋ยวจะต้องไปแล้วนะ
นี่เป็นเพราะอย่างนี้นี่เองเวลาเวลาห้อง เอ็ม ซี อาร์ ตัดต่อนะถึงได้ตัดต่อในหน้าหล่อนเข้าไปจะออกเข้าไปเดซูเข้าไปในซีซูเข้าไป
คือเราแอบกระซิบว่าขอไฟด้านคุณพี่แรงๆเอาให้แสบร้อนไปทั้งตัว
นี่วันนี้ซูมเข้าไปเลยสิซูมเข้าไปให้เห็นให้เห็นให้เห็นแบบผิวหนังกันหยาบก็ซูมเข้าไปเลยนะท่านผู้ชมค่ะนี่รายการของเรานี่
ซูมกล้องคุณพี่เดี๋ยวดีแล้ว
รายการของเรานี่เพิ่มได้เพิ่มเวลานะครับคุณน้อง
ค่ะเพิ่มเป็นทุกวันทุกวันเลยหรือเปล่า
เกือบทุกคำยกเว้นวันศุกร์วันเสาร์วันเสาร์ที่เวลากี่โมงยะหล่อนรู้ไหม
อ่า วันเสาร์ประมาณทุ่มหนึ่งไหมหรือถึงทุ่มครึ่งเปลี่ยนแล้วเหรอ
นี่หล่อนไม่ได้เปลี่ยนอีกแล้วหล่อนไม่ได้ติดตามไม่อัปเดตเลยเวลาของเรา
ต้องไปถามคุณนัทเปลี่ยนไปเป็นเมื่อไหร่
เป็นสี่ทุ่ม
อ๋อ
แล้วก็วันจันทร์ถึงพฤหัสเนี่ย
ค่ะ
เวลาเท่าไหร่หล่อนรู้เปล่า
เท่าไหร่คะ
ไม่หล่อนนี่ไม่เคยสนใจเรื่องรายการของตัวเองเลยเหรอ
เอาเท่าไหร่อะจริงๆอ๋อ
บ่ายสามโมงเย็นมารายการมาแทนรายการอะไรนะ
วันจันทร์ถึงพฤหัสบ่ายสามโมง
อ่า อ่ามาแทนรายการอะไรนะ
จำไม่ได้อีก
อ่ะหล่อนนี่จริงๆเลยนะ
เอาเป็นว่าทุกวันจันทร์ถึงพฤหัสเราเจอกันประมาณบ่ายสามแล้วเสาร์
บ่ายสามพอบ่ายสามปุ๊บเปิดเลย
เปิดเลยนะคะเจอแฉกระจายแล้วก็เสาร์อาทิตย์เนี่ยก็ประมาณทุ่มหนึ่งสี่ทุ่ม
อ่า สี่ทุ่ม
เจอกันได้อย่าลืมเวลาใหม่นะคะห้ามพลาดแฉกระจายก็มีคุณพี่มดแดงคุณน้องอายนะคะก็คุณน้องนัทรับรองสนุกมาก
อ่ะ
แฉกระจายวันนี้หมดเวลาแล้วเราสองคนลาไปก่อนจะมาพูดอะไรครั้งต่อไปติดตามนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ